สวัสดีครับ ช่างวันธรรมดาชาวนาวันหยุด วันนี้ก็จะพามา ทำรถอีกคันหนึ่งครับคันนี้ครับ อาการ แก๊สรั่วครับ สตาร์ทติดยากนะครับ เวลา จอดดับเครื่องสักแป๊บหนึ่งนะครับ สตาร์ทติดยาก ครับ เพราะว่าเวลาสตาร์ทครั้งแรกมันต้องใช้น้ำมันครับแต่ถ้าแก๊สเกิดรั่วปุ๊บ แก๊สกับน้ำมันไปปนกันก็จะทำให้รถสตาร์ทติดยากนะครับ เช็คยังไงแก๊สรั่วก็คือ ถอดสายตรงนี้นะครับ สายตรงนี้มันจะมาเข้ารางหัวฉีดแก๊สนะครับถอดออกมาแล้วก็มาจุ่มใส่น้ำถ้าเป็นฟองอากาศขึ้นแสดงว่าแก๊สรั่วนะครับ ทำในขณะที่ ดับเครื่องเสร็จใหม่ๆนะครับแล้วก็มาถอดเลยครับ ดับเครื่องขณะที่รถใช้แก๊สแล้วก็ดับเครื่องนะครับ แล้วก็มาถอดแล้วก็จุ่มดูนะครับถ้ารั่วตรงนี้ แสดงว่าหม้อต้มมีปัญหานะครับเดี๋ยวพามาดูหม้อต้มกันนะครับ หม้อต้มก็ เป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นAT09 นะครับของ Energy นะครับ ก็ อันนี้มีชุดซ่อมนะครับแต่ว่าลืมมาแล้วไม่น่าซ่อมครับก็เลยสั่งเปลี่ยนใหม่ครับ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วนะครับ รื้อมานะฮะ มัน ซ่อมไม่ไหวนะครับ คืออาการมัน สาหัสนะครับ นี่ครับ เปื่อยหมดครับผุผุหมดอะไรหมดนะครับนี่คือสภาพ ใช้งานมา10 ปีนะครับ ใช้พร้อมกับ ติดตั้งแก๊สครั้งแรกเลยนะครับ ก็ใช้10 ปีครบกำหนดระยะเปลี่ยนถังพอดีนะครับ ก็คือ หม้อต้มก็ไปพร้อมกันเลยนะครับ ดูจากสภาพครับ ครับผุขนาดนี้เลยครับ เนี่ยครับ น็อตนี่ไขไม่ออกนะครับผมตัดเลยนะนี่ ตัดมันละลายติดกันเลยครับ นะครับสภาพ นะครับ ที่ด้านฝั่งแก๊สยังโอเคอยู่แต่ว่า อีกฝั่งที่เป็น น้ำวนนะครับไปแล้วครับเรียบร้อย นะครับ ใช้ไม่ได้ครับ แบบนี้ถึงมีชุดซ่อมก็ไม่ควรจะซ่อมนะครับ เพราะว่า มัน ผุเกินที่จะซ่อมครับ คือถ้าเปลี่ยนใหม่มันก็รุ่นนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าก็ต้องดูดีๆนะครับมันจะมี ของแท้กับของเทียมนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ต้องซื้อจากร้านที่ มีมาตรฐานหน่อยนะครับ ถ้าซื้อใหม่ก็ไม่แพงครับชุดหนึ่ง ไม่น่าเกิน 2,500 นะครับของแท้ นะครับ ตัวนี้ครับ ดังนั้นเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าครับ10 ปีคุ้มครับ 2,000 กว่าบาท นะครับ ถ้าซ่อมไปแล้วก็ ถ้าเจอชุดซ่อมไม่ใช่ ชุดซ่อมของแท้ก็ ไม่รู้จะอยู่ได้นานเท่าไหร่ นะครับ ก็คืออันนี้ถ้าเปลี่ยนใหม่ 2,500 ก็10 ปีครับยาวๆเลย จะดีกว่าผมว่าคุ้มกว่า เพราะอันนี้มันผุมาแล้วครับ ถึงจะ เปลี่ยนชุดซ่อมอะไรไปถ้าเสื้อมันผุอาจจะมี แก๊สเล็ดลอดรั่วมาได้นะครับซึ่งเป็นอันตรายมากนะครับกับ รถใช้แก๊ส แต่ว่ามีแก๊สรั่วขับไปแล้วไฟลุกท่วมกลางทางนี่โอ้ ไหม้รถทั้งคันเลยนะครับ ก็คือนี่นะครับ เปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าครับ จบโปรกันครับ แล้วก็เก็บตัวนี้ไว้ครับแค่เก็บซิลินอย ไว้เป็นอะไรหมายว่า ให้กับลูกค้าบางคนที่ไม่ค่อยจะมีตังค์นะครับไม่มีตังค์ เราเวลาโซลนอยตัวนี้มันเสียมันไหม้มา เราก็ มีของเก่าให้เขาไปนะครับบางทีก็ให้เขาไปฟรีๆเลยครับคิดแต่ค่าแรงช่างทั้งนั้น นะบางทีก็เขารู้ เราว่าของเก่าเราเก็บไว้ให้คนไม่มีตังค์นะครับ ที่ตามยุคสมัยนี้เนาะเศรษฐกิจก็อย่างว่านะ อะไรก็ฝืดเคืองไปหมดนะครับ ก็เก็บตัวนี้ไว้ครับส่วนตัวอื่นก็ ไม่มีอะไรจะเก็บแล้วครับ ของเก่าของเดียว น็อตนี่ก็เป็นขี้เกลือเกลียวเสียหมดครับ ตัวไหนที่พอใช้ได้ก็เก็บไว้ ขันจักรยานได้นะครับเก็บไว้ใช้ขันจักรยานคันนู้นคันนี้ ครับแต่ว่าตัวนี้มันเสียหมดแล้วครับพวกฝั่งทั้งด้านเป็นน้ำวนนี่จะไม่ได้หรอกครับเกลียว ขึ้นสนิมไปหมดแล้วครับ นะครับ โอเคครับ ก็ เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาบอกกันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กับระบบแก๊ส อันติสปี 2004 นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ